รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ย่างไปนำกัน ย่างไปนำกัน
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 ย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี ย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี
สวัสดียามบ่ายมื้อวันพุธสุขสดใสนะครับสุขคนในยามนี้นะครับงานการงานรุ่งนะครับเงินทองไหลหลั่งนะครับพี่น้องสุขภาพดีครบถ้วนนะครับโรคภัยให้ห่างคิงนะครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ อยู่สุหมองสุบอนนะครับกำลังรับชมรายการย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮาในมื้อวันพุธยามบ่ายน้ำมีนัดนะครับของสื่อมวลชนนะครับที่จะมานะครับแนะนำนะครับบอกเล่ากิจกรรมนะครับต่างๆในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮาให้พี่น้องได้มีโอกาสนะครับรับรู้ร่วมกันและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับร่วม สวดภาวนาให้กับกิจกรรมดีๆที่กำลังดำเนินต่อไปในช่วงเวลานี้นะพี่น้องเนาะนะครับกิจกรรมที่ผ่านมาใน รอบหนึ่งอาทิตย์ของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮานะครับ เมื่อวันที่ 6 กันยายนคริสตศักราช 2020 นะครับผมนะครับก็ได้มีนะครับกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งก็คือการออกเยี่ยมผู้สูงอายุนะครับและผู้พิการในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยนะครับมูลนิธิโคเออร์นะครับสำนักงานคาทอลิกสงเคราะห์ผู้ประสบภัยและผู้ลี้ภัยนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเฮาก็คือคุณวัฒนชัยทองศรีนะครับพร้อมกับน้องๆจิตอาสานะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายศูนย์สังคมพัฒนาของเฮานะครับผมก็ลงพื้นที่นะครับเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุและผู้ลี้ภัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อมอบข้าวสารและอาหารแห้งนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นโอกาสที่นะครับ ศูนย์สังคมพัฒนาของเฮาก็ได้มีเจ้าหน้าที่ออกไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะครับในเขตจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งที่เฮาส่งเสริมและก็ช่วยเหลือบรรดาผู้สูงอายุและผู้พิการเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเฮาอาจจะบ่ได้ให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ปานใดแต่ว่าการกระทำจังซี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เฮา มองเห็นถึงความเมตตาและความรักของพระเป็นเจ้าในบุคคลต่างๆที่เฮาจะต้องแสดงออกนะครับก็ต้องขอบคุณศูนย์สังคมพัฒนานะครับที่มีกิจกรรมดีๆนะครับที่ให้กับนะครับสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮานะครับโดยเฉพาะการแสดงออกต่อพี่น้องผู้สูงอายุและผู้พิการ นอกจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮาก็คือเมื่อวันที่ 12 กันยายนคริสตศักราช 2020 นะครับ ก็ได้มีการฉลองเทิดทูนกางเขนนะครับของพระคินีคณะรักกางเขนแห่งอุบลราชธานีในโอกาสนี้ก็เป็นการฉลอง100 ปีมรณกรรมของพระสังฆราชนะครับโปรดมนะครับและคุณพ่อซาเวียเกโกสองธรรมทูตผู้บุกเบิกดินแดนแผ่ถ้ำในเขต สังฆมณฑลอุบลราชธานีรวมถึงอัครสังฆมณฑลท่าแหลหนองแสงนำนะครับผมซึ่งนะครับพิธีฉลองนี่นะครับก็จัดขึ้นที่อาสนวิหารแม่พระนิรมนอุบลราชธานีของเฮานะครับซึ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับเป็นการระลึกถึงนะครับ ธรรมทูตทั้งสองถึงงานต่างๆที่เพิ่นได้มอบหมายแล้วก็มอบทิมไว้เป็นประวัติศาสตร์และก็การนะครับเติบโตเรื่องความเชื่อนะครับในสังฆมณฑลของเฮานำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คณะละกังเขนเพิ่นก็มีโอกาสนะครับแสดงมุทิตาจิตให้กับนะครับสองธรรมทูตนะครับผมมีกิจกรรมการวางพวงมาลัยนะครับการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานนะครับโอกาสนี้นะครับพี่น้องบางท่านอาจจะได้รับชมนะครับรายการ ผ่านทางการไลฟ์สดในมือวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งดีๆในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮาคือกันนะครับผม กิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับข่าวที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเฮามีอยู่หนึ่งหน่วยงานนะครับคือหน่วยงานของ แผนกเยาวชนนะครับนำโดยคุณพ่อสุพจน์สายเสมาและแผนกและกับแผนกนักนิสิตนักศึกษาคาทอลิกนะครับนำโดยคุณพ่อศิริชัยพุษานะครับ ก็จะได้นำนะครับทีมผู้ประสานงานเยาวชนนะครับออกเยี่ยมนะครับน้องๆเยาวชนที่วัดแม่พระเป็นที่พึ่งบ้านโนนสว่างนะครับในวันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อเป็นการนะครับเยี่ยมให้กำลังใจน้องๆเยาวชนชุมชนแห่งความเชื่อวัดแม่พระเป็นที่พึ่งบ้านโนนสว่างโอกาสนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นน้องๆเยาวชนให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของวัดนะครับซอยเหลือวัด แล้วก็แสดงออกถึงการเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับนะครับน้องๆเยาวชนที่กำลังเติบโตนะครับขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและก็เครื่องหมายนะครับที่เห็นถึงศักยภาพของความเป็นเยาวชนโอกาสนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องๆเยาวชนนะครับวัดแม่พระเป็นที่พึ่งเป็นโนนสว่างเด้อนะครับพุ่นพอทั้งสองคนเพิ่นก็สิออกไปเยี่ยมเยียนเฮานะครับในกิจกรรมดีๆนี้นะครับนอกจากการไปเยี่ยมเยียนแล้วนะครับก็เป็นการไปประชาสัมพันธ์ บอกว่านะครับกิจกรรมต่างๆของ ทั้งแผนกเยาวชนและนิสิตนักศึกษาคาทอลิกนี่ก็จะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในโอกาสต่อไปนะครับก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์เรื่องตารางเวลานำนะครับขอพี่น้อง น้องๆเยาวชนได้ติดตามนะครับไปพบกับเพื่อนนอกนะครับนะ พี่น้องครับพ่อก็มีกิจกรรมที่บอกเล่าข่าวๆกิจกรรมในมิสซังอุบลราชธานีของเฮาซ้ำนี่ก่อนนอนะครับอาทิตย์หน้าจะบอกกันใหม่เนาะเรื่องใหม่นะครับขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับมื้อนี้นะครับแล้วก็ตลอดไปครับสวัสดีครับ
ย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี